สายซูชิห้ามพลาด เราจะพาทุกคนมากินซูชิบาร์สไตล์ Okonomi เลือกซูชิได้ตามใจชอบ คุณภาพดีราคา friendly เริ่มต้นคำละ 80 บาทเท่านั้น ร้านนี้เลยจ้า Kaito Sushi อยู่ในโครงการนิฮงมาชิ ซอยสุขุมวิท 26 นี่เอง นอกจากโอมากาเสะแล้วเขายังเปิดเป็นซูชิบาร์ด้วยแล้วนะ เปิดประตูเข้ามามีภาพสวยๆ เหมือน art gallery ภาพทั้งหลายก็มี story เกี่ยวกับทะเลแล้วก็น้องปลาวาฬชมรูปภาพเสร็จมากินซูชิกันเถอะ ที่นี่จะเป็นระบบการสแกนสั่งนะ ประเดิมด้วยอิวาชิโรทำจากปลาแมคเคอเรล ไม่ต้องจิ้มซอสเขาปาดโชยุมาให้แล้ว ตัวนี้จะช่วยเปิดต่อมรับรสก่อนกินเมนูอื่น ตามมาด้วยสกามูชิฮากามุริ ซุปหอยตลับที่หมักสาเก on top ด้วยผิวส้มยูสุถ้วยนี้ทานแล้วรู้สึกสดชื่นมาก เมนูต่อมาโอชิซาบะเขาจะเอาข้าวและปลาซาบะไปอัดบนแม่พิมพ์ กินเข้าไปปุ๊บรู้เลยว่าเป็นของคุณภาพดีมาก วิดูหน้าเราฟินเลยอะและเราก็มาถึง signature ของร้านอิคุระดงบุริ เราจะต้องเทไข่ปลาแซลมอนลงไปในจานนะ แล้วก็ปาดวาซาบิกับเปลือกส้มยูสุลงไป ไข่ปลาแซลมอนนี่แบบคือดีมาก กินแล้วรู้สึกว่ากลิ่นท้องทะเลติดจมูก ไม่ได้เวอร์นะ รู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ มาลองกินซูชิแบบคำต่อคำกันบ้าง คำแรกผมสั่งโฮตาเตะ อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์สดๆเลยนะ หอยแบบนุ่มละมุนมาก อันนี้ขาดไม่ได้เลยเอ็นกาวะ เชฟเขาจะเอาซอสผสมพอนสึ มันจะให้รสเปรี้ยวๆบนเนื้อปลามันๆ และนี่ก็คืออากาเอบิ เป็นเมนูกุ้งที่มี texture ดีงาม กินแล้วรู้สึกมันๆ นุ่มๆ หนึบๆ ส่วนอันนี้ชิมะอาจิ ปลานี้เนื้ออย่างแน่น เชฟเขาดองปลาได้ดีมากไม่คาวเลย และคำนี้คืออากามิสุเกะ เป็นเนื้ออากามิที่เชฟเขาจะไปจุ่มในน้ำสุเกะก่อนเสิร์ฟ ได้ความนัวมากๆ อันนี้เราชอบมาก crispy เนงิโทโร่กุนกัน เขาจะเอาปลามากุโร่3ส่วนมาสับแล้วก็ปรุงรสใส่หอมเจียว on top ให้มัน crispy ต่อด้วยโอโทโร่บินโชตันอาบุริ เชฟเขาจะเอาเนื้อโอโทโร่มาแนบกับถ่านร้อนๆทำให้ไขมันในเนื้อปลาแตกตัว กลิ่นหอมและอร่อยมาก มาดูเมนูนี้กันขอบอกเลยว่าเด็ดมาก เป็นเนื้อวากิว on top ด้วยหอมเจียว ดูหน้าตาหล่อมาก น่ากินมาก ได้ส่วนผสมของเนื้อวากิวอร่อยๆ กับความ crispy ของหอมเจียว อันนี้ต้องสั่งนะ วากิวซันโดะเป็นแซนด์วิชแบบญี่ปุ่น ข้างในเป็นเนื้อวากิว เนื้อ juicy juicy ชุ่มฉ่ำมาก บอกเลยว่าร้านนี้คือดีมาก สดทุกคำราคาก็น่ารัก ที่ชอบที่สุดคือซูชิบาร์อยากกินแบบไหนสั่งได้ตามใจเราเลย พิเศษสุดใช้โค้ดนี้มา Kaito Sushi ลด 10%มาทานกันเลยแล้วจะติดใจ